สวัสดีครับโจแจ๊บ
สวัสดีครับ
อ้างแจ๊บ
เบ็ตแจ๊บค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแจ็ค
แจ๊บ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ JAB React ครับผมโอ้ไม่ได้มานานบอกเลยว่าฟิตปึง
นะ
คิดถึงสิ
อ๋อครับ
ดูเลย เฮ้ยชิบหายลืมบอกเรื่องอะไร
เออ
Pacific Rim 2 ครับ Uprising
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Pacific Rim มาแหละเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นภาคต่อช่วงอายุคนต่อมาใช่ไหม
ใช่
ประมาณนี้ไปดูกันเถอะ อุ้ย
โอ้ยหน้าสัตโลอ่ะ
อุ้ยภาพสวยว่ะ
เออทำไมสีมันดูดี
We were born into a world at war. Between the monsters that destroyed our cities
เฮ้ย ญี่ปุ่นนี่หว่า
เออว่ะ
and the monsters we created to stop them. We thought we had sacrificed enough. But the war we thought we finished
War is over.
is just beginning.
โอ้ย
And the only thing standing in front of the apocalypse is us. But it doesn't matter where you came from, who believed in you and who didn't.
เฮ้ย เฮ้ย
This is our time. This is our chance to make a difference.
นี่
Now let's get it done. That's what I'm talking about.
หืม
อุ้ย
ตัวเล็กก็มีตัวเล็ก
โคตรเท่อะ
อ้าว
And they could wipe out all life.
ไม่มีตีกันเองด้วยว่ะ
เออ
I think I could get used to this.
เฮ้ย
There's something you need to see.
อ้าว
โอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ตัวเบลอเลย
He's pretty big.
เยสเยส
โอ้ย
อุ้ยขนลุก
โอ้ย โอ้ยมันเท่ทุกตัวเลยวะ
Fire everything you've got.
อุ้ย
โอ้ย
Legendary live eternally.
โอ้ย
โอ้ยโคตรเท่โคตรเท่
โอ้ปีหน้าเนี่ยนึกว่าปีนี้
อ่ะเรามาไล่ดูกันเลยดีกว่า
ได้ เปิดมาฉากแรกก็เจอความ
พินาศสันโลแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนยืนเด่นอยู่ท่ามกลางฝูงสงคราม
น่าจะเป็นซีนขายเขาแหละ
เออ
นี่ อันนี้เท้าใครไม่รู้เป็นตีนสีทองทองเหลืองๆนี่แหละ
ครับ
น่าจะเป็นหุ่นสักตัวหนึ่งแต่ไม่ใช่พระเอกแน่นอนเพราะพระเอกสีฟ้า
อืม ทำไมอ่ะ อ๋อใช่
เบนรู้
ไปเลย ใครอ่ะ
เพราะบัมบี
เฮ้ย
We were born.
เนี่ยฮะเราจะเห็นว่าแบบเมืองมันพินาศไปแล้วอ่ะแล้วก็มีแบบซากไคจูนอนอยู่
ไคจู
เนี่ยเอเชียทีชัดๆเออ
เอาเหรอนี่คือเอเชียใช่ไหม
อันนี้มันกรุงเทพเหรอเนี่ย
เนี่ยมีเสาไฟฟ้าอยู่เลยใช่
เออว่ามีเสาไฟฟ้าด้วยชัวร์เลยเนี่ย
เฮ้ยแต่ชอบไอ้นี่มากเลยนะความเป็นญี่ปุ่นนะภาคที่แล้วก็มีญี่ปุ่นอยู่นิดนึงอันนี้
เออ
ครับ
ผมว่าน่าจะใส่กันมาเยอะไอ้ตัวนี้เหมือนสัตว์ประหลาดสมัยก่อนที่ชื่อติมอร์เคยดูป่ะ
ติมอร์
อืม
ไม่รู้อะ
แม่งเป็นหนอนด้วยหนอนอยู่ใต้ดินถ้ามีใครขยับกระดุกกระดิกอ่ะแม่งจะมุดดินขึ้นมากัดคนเป็นหนัง
โอ้
อ๋อมันเคยมีเกมด้วยนี่
เกรดบีเหรอไม่รู้
ใช่ ก็คือตัวเนี้ยที่มาบุกญี่ปุ่นนะฮะมันรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ใหญ่มากประมาณนึงอะน่าจะเป็นตัวเอกเลยเพราะนั้นญี่ปุ่นน่าจะวินาศอยู่อะ เนี่ยฮะอย่างช็อตเนี้ยเขาจะบอกว่าเขาต้องต่อสู้ทั้งแบบว่าสัตว์ประหลาดที่มาลุกรานโลกแล้วก็ยังจะเป็นแบบว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดก็คือเราต้องสู้กับมนุษย์เองด้วย
เออสู้กันเองด้วย
คือเหมือนอารมณ์แบบทุกคนแม่งสร้าง Jaeger ได้แล้วอ่ะก็ละลานกันแล้วเป็นสงครามสมัยใหม่แล้วครับ Jaeger มาตีกันละ
อ๋อเหรอ
น่าจะประมาณนี้นะฮะจากการที่แบบถอดความ
เฮ้ยแมว
เนี่ยแล้วเราก็ต้องต่อสู้กับแมวด้วยในโลกนี้
อ๋อ เจ็บเจ็บ
Kaiju ของจริง
มันเปิดเล็บ
We thought.
ฉากนี้เท่นะคือหุ่นมันไม่ได้อยู่ในโรงเก็บเหมือนเดิมแล้วนะมันมาอยู่ข้างนอกอ่ะเหมือนเตรียมจะบินนะ
เขาอยู่แบบแนวภูเขาแล้วข้างหลังเป็นทะเล แล้วก็ที่ตัวหุ่นเนี่ย จะมีเหมือนแบบ jetpack
เพลงเดิมนะ
เพลง เดิม
But the war we thought we
นี่ คนขับ Jaeger
นายพล
ใช่ เนี่ยอยากรู้มากคนนี้คือใครเขาตะโกนอ่ะเพราะว่ามันมีหุ่น Jaeger อีก2ตัวยิงใส่เขา
ใช่ก็คือเราจะเห็น reflect ว่าจรวดพุ่งเข้ามา
จรวด น่าจะมนุษย์ทะเลาะกันจริงๆว่ะตายไหมคิดว่า
ตาย
ตายสิพี่นับดิเนี่ย1
ตาย
2 3 4 5อะไรเงี้ย
ไม่น่าเหลือ
เนี่ย
ถ้าเขาทำพ็อปจริงๆจะถือว่าจี๊ดมากนะที่เป็นมือ Jaeger เนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นซาก Jaeger ที่แบบว่าเคยร่วมสงครามมาแล้วอะแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแบบว่ากองขยะ
The apocalypse.
นี่เหมือนก็อดซิลล่าป่ะ
เหมือนขึ้นมาจากน้ำเหมือนกันด้วย
คีบคล้ายๆกัน stop นางเอกคนเก่าโหภาคนี้แก่ไปเยอะเลยว่ะ
ดู ดูแบบมีอายุขึ้นเยอะเลย
ด็อกเตอร์คนเดิมส่วนคนกลางเรายังไม่รู้ว่าเป็นใครแต่น่าจะเอานักแสดงชาวจีนมาว่ะ
ใช่
นี่
นี่ครับช็อตนี้
ทำไมต้องทำท่านี้
ท่าประจำแต่ Gipsy Danger ภาคนี้ดูเพรียวขึ้น
ดู high technology มากอะครับภาคนี้มันจะดูมีความคมมีความเหลี่ยมดูเหมือนแบบว่ากันพลาอะไรเงี้ยมาก
ภาคที่แล้วอ่ะพี่รู้สัดส่วนแม่งหมดแล้วเพราะพี่ทำสีมาหลายตัวมากทำจนกูเบื่อคือแม่งคือเหล็กปะปะผุผุเว้ยมีน็อตตอกมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอเนี่ยมันคือชิ้นส่วนเหมือนกันดั้มเลย
อ่า ใช่ ใช่
ชิ้นหล่อพิเศษและมีเตาปฏิกรณ์2อันด้วยเนี้ย
โอ้โหนี่คือเตาปฏิกรณ์เหรอ
ใช่เป็นพลังงานนิวเคลียร์
ใช่ เนี่ยฮะเราเห็นแบบด้วยความเร็วๆนะไซส์มันไม่ใหญ่มันประมาณแบบแค่โกดังเดียว
ใช่
ไม่น่าใหญ่เท่า Jaeger ทั่วไปแล้วก็ดูแบบซากเหมือนแบบว่าเก็บขยะมาทำ
ใช่ เอองั้นทีเด็ดคืออะไรรู้ไหม
เนาะ
ลองเปิดต่อไป
นี่ที่เด็ดคือตัวนี้ครับ
นี่น้องผู้หญิงน่ารักคนนั้น
นี่
อ๋อเขาคือคนขับ
ใช่แล้วขับไม่ใส่เกราะนะครับ
ใช่ ขับไม่มีชุดด้วยแล้วประเด็นคือน่าจะทำเองอะเปล่าวะเพราะไม่มีใครน่าจะไปคุยขยะทำ
ไม่รู้
Jaeger แล้ว
น่าจะไปเจอสักคนหนึ่งแหละแล้วก็แอบขโมยหุ่นมาขับตามฟอร์มหนังอะนะ
อ๋อ
Came from, who believed in you and
เราจะเห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันไปไกลมากแล้วตั้งแต่จากภาคแรกกลายเป็นแบบล้ำยุคไปแล้วนะตอนนี้
ใช่
นี่ฮะ
นี่อันนี้ถ้าให้พี่แทนนะตัวเนี้ยคือตัว Cherno Alpha เพราะว่ามันเป็นสายแท้งเหมือนกัน
ตัวมันใหญ่ๆเหมือนกันและสีมันโทนเดียวกัน
โทนเดียวกันน่าจะเป็นตัวตายตัวแทนของ Cherno Alpha
This is our chance to make a difference.
นี่
นี่ฮะ
คือบอกเลยภาคเนี้ยนะหุ่นถือว่าโอเคไม่ได้ realistic มากแต่พี่ไม่ชอบชุดเลยสักคนเลยว่ะ
ชุดมันดูล้าหลังกว่าหุ่นเยอะเลยนะผมว่า
ภาคที่แล้วชุดแม่งซีเรียสมากเว้ยเบส
ชุดเกราะภาคที่แล้วแม่งดูไฮเทคกว่านี้อีก
แล้วก็ห้องควบคุมเปลี่ยนจากล็อกเท้าเป็นล็อกไฮโลแกรมโฮโลแกรมแล้วอ่ะ
อืม เหมือนจรวดเลยนะ
เออว่าอ้างหรือมันบินไปญี่ปุ่นวะ
มันบินไปไหนสักที่หนึ่งอ่ะอาจจะเป็นแบบศูนย์รวมฮีโร่อ่ะคือแบบว่าญี่ปุ่นมีเรื่องบินไปอย่างเงี้ยแบบว่า
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ไม่รู้
เนี่ยดูดิฟาดด้วย
โหจะเป็นแส้ที่ทรงพลังมากนะครับฟาดที Kaiju กระเด็น
ตัวปิวอ่ะ
แต่ประเด็นคือสิ่งที่ผมสงสารที่สุดใครรู้ไหม
คือคนในตึกใช่ไหม
คนในตึกอ่ะ
<laughs>
นี่ฮะ
นี่ superhero landing ไหม
อุ้ยชุด
superhero landing แล้วก็ใส่หมวกเมกาแมนมา
<laughs> เฮ้ยล็อกแมน
ที่หูมีรูปเหมือนขวานอะไรไม่รู้
เฮ้ยมันคือล็อกแมนจริงวะ
ใช่หรอแมน
จากครั้งที่แล้วมันมีตัวใหญ่ใช่ไหมครั้งนี้มีไซส์เท่าคนด้วยใช่
เดียว เนี่ยฮะแล้วดูอาวุธของโลกเราที่ไปสู้กับ monster แบบนี้ก็คือปืน
ปืนกล
แถมว่ามี tie-in อะไรไม่รู้ด้วยนะเราได้เลยว่าที่ตรงเนี้ยญี่ปุ่น
ชัวร์จริงว่ะไม่ชอบชุดเลย
เนาะ
บ่นอีกแล้ว
จำไว้นะไม่ชอบชุดปุ๊บเดี๋ยวชุดมาเลย
จะบอกให้เลยนะ
ชุดผ้า1:6
figure คนในเรื่องนี้นะจะไม่มีวันมาได้เหยียบบ้านนี้เด็ดขาดท่านผู้ชมดูไว้นะไอตัวนี้จะไม่มีวันได้มาเหยียบบ้านนี้เด็ดขาดเด็ดขาดสวยสวยสวย
ถ้ามีตังค์ก็ซื้อ
ถ้ามีตังค์ก็ซื้อ
นี่ครับอันนี้อีกตัวหนึ่งที่เราจะเห็นชัด
เฮ้ย
อันนี้น่ะเป็นผู้ร้ายเว้ย
เพราะว่าดูแล้วรู้สึกเหมือนเขายิง missile อะไปใส่กับ
อืม
Jaeger ฝั่งอีกฝั่ง นี่ฮะ
นี่แล้วก็หลบแบบ
Gipsy Danger หลบปั๊บเอ้ยอันนี้คือตึกบัญชาการเขาเหรอ
อ๋อ
ทำไมมีรูปสัญลักษณ์เหมือนกันน่ะ
น่าจะมาถล่มตึกบัญชาการ
แล้วอันนี้ Gipsy Danger เห็นเอ้าเฮ้ย missile มาทำยังไงดี
แล้วดูหน้าอย่างเหวออะ
เฮ้ย
และเป็นพี่พี่ทำไงรู้ป่ะ
ทำไง จะคว้า
ความไม่ทันแล้ว
ก็เลยเป็นอย่างนี้ครับปังเรียบร้อยไปหนึ่งที
หนึ่งดอก
โอ้ย
โอ้ยกี่ตัววะเนี่ย
ที่รู้ๆคือเนี่ยญี่ปุ่นของจริง
โหมันมีความเป็นอุลตร้าแมนสูงปี๊ดเลยนะนึกภาพไม่ออกเลยถ้าอุลตร้าแมนฮอลลีวูดซื้อมาทำจะเป็นยังไงวะ
เนาะแล้วเห็น Kaiju นี่แน่ๆแล้วก็ 4-5 ตัวแล้วครับ Jaeger อีก 4-5 ตัวเหมือนกันอ่ะก็10แล้วเนี่ยของเล่นอ่ะ
ว้าว โชคดีนะนักสะสม นี
นี่
นี่ก็คืออาวุธก็ยังอิงจากภาคแรกของยิปซีอยู่
ดาบ ใช่ภาคแรกเขาแซวกันนะว่ามีดาบทำไมไม่ใช้
ไปต่อยทำไม
ใช่ภาคนี้รู้สึกว่าน่าจะเอาคอมเมนต์จากภาคที่แล้วมาใช้แหละเฮ้ยแต่ชุดอะเขาน่าจะทำอย่างเงี้ยเพื่อที่ว่าเขาจะได้แสดงได้มากขึ้นมั้ง
ครับ คล่องตัวเนาะ
acting มันได้มากขึ้น
เพราะอาจจะเนาะมันเกาะไม่ได้เพราะว่าการบังคับของเขาอ่ะต้องโดดต่อยอะไรอย่างงี้คล่องตัว
อันนี้ action ในห้องขับคนขับเยอะกว่า
อืมอาจจะอย่างนั้น <laughs> ผมชอบจัดนี้จริงๆเดี๋ยวนะ
ไม่วะ
ล็อกแมนมาก
ล็อกแมน
อ๋อ
เลยอะ
มากเลยเนี่ยโคตรล็อกแมนเลยจริง
เชื่อไหมโดนแซว ชัวร์
นี่ฮะจะเห็นว่าเนี่ยอ่ะ
ไปเลยวะ
Gipsy Ranger ของจริงแล้วแล้วฝั่งตรงข้ามอ่ะก็มีดาบเหมือนกันแม่งมี2อันด้วย
ดาบคู่ด้วย
ไอตัวนี้ยิง missile ได้มีดาบด้วยโคตรแม่งแบบขี้โกงที่ผาย
อุ้ย
อุ้ยโห้
อุ
โอ้ยมันเหมือนเลื่อยเลยเนาะ
ย ซีนที่แล้วมันเป็นฉากหมัดใช่ไหมเข้าไปต่อยกับโต๊ะที่ออฟฟิศแล้วไปโดนลูกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กภาคนี้ผ่ากลางการประชุมเลย
ใช่อย่างซวยเจ๊นี่อ้อย
ไม่ไอ้นี่ช่วยกว่า
เห็นเนี่ย2ดาบกับดาบเดียวอะไรอย่างงี้
I think I could get used to this.
ไอ้สุดท้ายเขามาขับกับน้องผู้หญิงนี่หว่า
ใช่เหมือนน้องผู้หญิงได้รับการ qualify มา
เห็นอะไรป่ะไอ้ตัวเล็กๆที่วิ่งมา
โอ้โห มาเป็นกองทัพเลย
ทั้งเมืองนะครับเดี๋ยวมันทำอะไรต่อรู้ไหม
ทำอะไร
ไต่ตึก
ไปดู
อ๋
ต่อไป
อ
นี่ มันเชื่อมเซลล์รวมร่างกัน3ตัวเมื่อกี้
โอ้
รวมกันและกลายเป็นตัวเนี้ย
โหขนาดแบบว่า
อุ้ย
Jaeger ยังต้องแบบว่าแหงนหน้ามองอ่ะใหญ่ขนาดไหน
Well, he's pretty big.
นี่
อ๋อคือตอนแรกเป็นดาบคู่แล้วมันรวมกันได้ ตัวนี้ก็เป็นแบบว่า
หมัดฮุกหมัดฮุกลุกตุ้ม
ลูกตุ้ม
เออเท่
เฮ้ยมีปืนกลตรงท้องด้วยใช่ไหมหรือจรวดอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ อ๋อข้างขวามีกล้องส่องเหมือนแบบว่ายิงได้คือไงเอายกแขนมาเงี้ย
<laughs>
นี่ครับแซ
อ๋อแซ่
ใช่
่
plasma cannon
เนี่ยล็อกแมน อุ้ย
โอ้มันยืดได้มันยืดได้
มันเป็นลูกตุ้ม นี่ครับ
โหซีนนี้โคตรเท่เลยว่ะ
เนี่ยอ๋อคือ Gipsy Ranger ก็มี missile เหมือนกันแหละ
นี่แค่คำรามนะครับ
อุ้ยมันเหมือนกอซิลล่ามากเลยเนาะ
คำรามเนี่ยตึกกระจายอะภาพเบลอเลยอะ
เออ
โหถ้าหลังจากนี้นะกูจะมาขายกระจก
ทำไม
ที่ญี่ปุ่น
อ๋อ
อ๋อ โอ้ยพี่ขายไม่ได้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวญี่ปุ่นอ่ะพอสิ้นสงครามเสร็จอ่ะอาทิตย์หนึ่งเขาก็สร้างเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว
เออจริง
นั่งเครื่องไปพี่ก็หมดเวลาแล้ว
บ้าไปแล้ว
ตกใจ
ครับ
จะตะโกนออกมา
2018ไม่บอกเดือนด้วย
แล้วมึงรีบ
ใช่ไหม
เอามาออนทำไมเนี่ย
กระตุ้นไงเผื่อว่าของเล่นจะกลัววางก่อน
เฮ้ยไปดูของเล่นกันเลยดีกว่า
ไป
ไป
เป็นของเล่นที่กำลังจะมาและมีของเล่นที่เป็นของภาคที่แล้วนะแต่กำลังจะวางขายเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อ้าว ทำไมครับ
เพราะว่าเขากำลังออกแบบและผลิตแล้วจะมาฉายเอากระแสภาค2แต่อันเนี้ยเป็นญี่ปุ่นผลิต
อ๋อ อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูฝั่ง Uprising ที่กำลังจะมาก่อน
ครับ
อ่ะไปเลย
ได้
มันมีภาพหุ่นมาครับเป็นภาพหุ่นจากงานที่เขาโชว์ของเล่นนะ
อืม
ออกมาทั้งหมด5 ตัวมันจะมีฝั่งพระเอกใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวที่ใช้ดาบ2อัน
เออ
อืม
ตัวที่ใช้ลูกตุ้ม
อืม
ครับ
แล้วก็ตัวที่เป็นสู้กับพระเอกที่เราดูใน trailer กันแล้วก็ตัวที่ใช้แส้
อ่า อ่าฮะ
แต่ทีเนี้ยไอ้ลูกตุ้มเนี่ยทำไมมันมาอยู่กับตัวนี้วะซึ่งจริงๆลูกตุ้มมันต้องอยู่กับตัวนี้นะ
ใช่ผมว่าเขาใส่ผิดป่ะ
เออสงสัยว่ะ ตัวเนี้ยมันเขียนว่า HG เว้ย
ครับ
HG ย่อมาจากอะไรรู้ป่ะ
Hello Girl
High Grade
อ๋อ
กำลังจะตอบว่า high grade แต่เฮ้ Hello Girl คืออะไรวะ
เดาว่ามันคือพลาสติก kit เว้ย
ครับผมก็เหมือนเกรดของ
กันดั้ม
กันดั้ม
ใช่เพราะมันเคยออกมาครั้งหนึ่งพี่ว่างานค่ายนั้นน่ะยังไม่ค่อยจี๊ดเท่าไหร่รอ Bandai
เนี่ยอันเนี้ยผมเห็นแล้ว
เออ
ผมเข้าไปซูมดูเมื่อกี้ด้วยตาผมเองมันเขียนว่า
ว่า
Bandai HG Gipsy Avenger
อ๋อภาคนี้ชื่อ Gipsy Avenger เหรอ
ใช่ครับเป็นงานของ Bandai
ซื้อ ต่อมาครับอันนี้ให้ดู detail ชัด
โอ้โห
โอ้
ๆอันนี้
นี่คือตัวเดียวกับเมื่อกี้เหรอ
ใช่อันนี้ให้เดานะนี่งาน
ครับ
NECA NECA เนี่ยเขาเป็นขายประจำงานภาพยนตร์อยู่แล้ววัสดุเป็น PVC คือแข็งแรงอ่ะ
แต่ผมชอบงานเนก้านะฮะด้วยความที่แม่งใหญ่อะ
แล้วมันไม่แพงเลยนะ
เออ
อันนี้ตัวเล็ก
อ้าวเหรอ
อันนี้6 นิ้วครับ
1,000เดียวงานราคาเขาบอกไว้
พันเดียวเองเหรอ
ใช่30 เหรียญ
ซื้อให้หนูหน่อยเด
เดี๋ยว <laughs> เผื่อของส่งกลางเฟซแล้วก็เงินไปซื้อ
เฮ้ยไม่เอาเอาออปติมัสก่อน
อ๋อ
นี
อ๋อ่นี่ฮะเราจะเห็นชื่อของเขาแล้วตัวนี้ Blazer Phoenix เขาบอกว่า
ชื่อว่า
bulky tricky แล้วก็เป็นแบบว่ามีเกราะเยอะก็คือเหมือนตัวแท้งอย่างที่พี่บอกกันแหละ
เอ๊ะ
นี่ครับ
ไอ้นี่มันคือไอ้นี่ว่ะไอ้ผู้ร้ายอ่ะ
หรอทำไมมันมีลูกตุ้มอ่ะ
แสดงว่าลูกตุ้มแม่งมีหลายคนมั้งหรือมันกลับใจวะ
อันนี้มันเขียนว่า Titan Redeemer ฮะชื่อเขาอ้าวหมดแล้วเหรอโอ้โห
หมดแล้ว
นี่ราคาตัวละ1,000 ห้าตัว5,000แล้วนะ
ใช่
ใช่ยังไม่รวมแบบว่า Kaiju
อ่าฮ่ามาดูวันนี้ดีกว่า
โอ้
อันเนี้ยตัว Gipsy Danger ของภาคแรกที่เขาเอากระแสภาค2มาขาย
ครับ อืม
อืม
ตั้งแต่ของเล่นที่มันออกมาทั้งหมดเลยนะจะมีพลาสติก kit NECA 6 นิ้วแล้วก็18 นิ้วแล้วก็จะมีตัวจิ๊บจ้อยเล็กๆที่เป็นกระจะปองบ้างอะไรบ้างตัวนี้เป็นหุ่นเหล็ก
หุ่นเหล็กเลยเหรอ
ใช่อยู่ในซีรีส์โชโกคินโชโกคินแปลว่า
อ๋อ
หุ่นเหล็กมีส่วนผสมของเหล็กขยับได้เต็มรูปแบบ
ขยับได้
โอ้
มีดาบให้2อัน
ไม่ได้
มีเรืออีกลำหนึ่ง
ใช่มีเรือให้ฟาดด้วย
เรือช็อตที่เขาไปลากเรือมา
ใช่
ช็อตนั้นผมเซ็งมากเลยนะพี่ถ้าแม่งมีคนบนเรืออยู่อะ
ทำไมอ่ะ
ตัวแตกอะนะ
<laughs> มีปะวะเอาจริงๆไม่น่ามีมั้ง
เออ เออ
โอ้ยแต่น่าจะแพงมากเลยนะถ้าเป็นเหล็กอะ
น่าจะ 6,000 up 6,000 up
ถ้าพูดถึงความสมจริงความสนุกในการเล่นนะฮะ
เออมันต้องเล่นลายอย่างงี้เนาะ
ความคงทนอะไรเงี้ย พูดนะ
ไอตัวเนี้ยพี่ยังไม่เคยเห็นคนเอามาเล่นนะเห็นแต่คนเอามาโชว์
ไม่หมายถึงว่า
นั่นแหละ
เออคือเอามาจัดใส่สื่อที่มาเอ๊ะอย่างงี้ไม่มีมีพี่คนเดียวอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะ มันทำอะไรวะ
เล่นเล่น
ถุงอะไร
เล่นเล่นถุง
ถุงอะไรของพี่อะ
เอ้ย อ่ะมีชุดให้ดู
ชุดอย่างนี้มันเหมือนอารมณ์แบบว่าเกราะอ่อนนะเขาเรียกว่าเกราะอ่อนแล้วคือมันจะทำให้แบบว่าผู้ใช้อะมีความคล่องตัวสูงไม่ได้เน้นการป้องกันอะไรมากมาย
แล้วก็ที่เบสบอกเหมือนอีวาใช่เหมือนอย่างนี้ป่ะ
เฮ้ย เฮ้ยก็มันเหมือนมาก
เล่าให้ฟัง Pacific Rim อ่ะเขาได้รับอิทธิพลมาเยอะมากจากภาคแรกอ่ะเกลโมเดโทโรอ่ะเขาเป็นผู้กำกับเขาอยากทำหนังพวกนี้มากเขาชอบกันดั้มมากๆแล้วเขาก็ดูอีวาเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังการ์ตูนญี่ปุ่นทั้งนั้นแหละมันมีตอนหนึ่งที่เขาไปโปรโมท Pacific Rim ภาคแรกที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาไปเจอซาคุเขาก็บอกเนี่ยซาคุเนี่ยแหละคือต้นแบบของ Cherno Alpha เลย
อ๋อ
เขาอยากได้สีโทนนี้และซาคุมันดูโบราณดูเก่าเขาเลยอยากทำให้เป็นอย่างนั้นเลยตีความไปว่ารัสเซียในแบบ feel steampunk
โอ
ครับ
้
แล้วเกลโม่เขาเดินไปเจอกันดั้ม1 ต่อ 1อ่ะเขาแบบ
ที่โอไดบะ
โอ้โอ้อย่างนี้เลยอ่ะ
ผมดูคลิปอยู่เขาเดินมาแล้ว <laughs> เขายืนอึ้งเหมือนเด็กอ่ะเหมือนทุกคนที่มาคุยเรื่องของเล่นกันอ่ะเหมือนเวลาเราคุยเรื่องของเล่นอ่ะ
ผมตังหงิดใจตั้งแต่ภาคแรกแล้ว
ครับ
มีคนบอกว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากอีวาใช่ไหมกันดั้มแต่ผมว่าลึกๆแล้วอ่ะเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังฝรั่งอีกเรื่องหนึ่งชื่อว่า
อืม
Robot Jox
Robot Jox
เคยดูกันไหม
คืออะไร
ชื่อเรื่องยังไม่เคยได้ยิน
ชื่อเรื่องยังไม่เคยได้ยิน
Robot Jox นะครับเป็นหนังเกี่ยวกับคนขับหุ่นยนต์ในปี 1989
ยังไม่เกิดเลยอ่ะ
ยังไม่เกิดเลยอ่ะ
เปิดเลย เหมือนปะ
เหมือนอยู่
นี่
เออ
ซีนนี้เหมือนอีวา
เออเหมือนมาก
แม่งมาก่อนอีวาเว้ยปี 1989 มาก่อนอีวาเกเลียนแน่นอน
มุมกล้องอะไรเงี้ยผมว่าใช่
ใช่การวางหุ่นยนต์
อ่า
ระบบการมุมกล้องอะไรคล้ายๆกันเรื่องนี้มันเกี่ยวกับหุ่นมาสู้กันเป็นกีฬา
อ๋อ
แล้วหุ่นไซส์ยักษ์
มีกรงมีเกราะ
นี่
โอ้
เหมือนปะ
เหมือน
เหมือนปะ
เฮ้ยแล้วว่า
นี่ดูท่าเป็นไง
อ๋อ
เออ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 
จริงๆผมว่าเขาทำคารวะแหละ
ใช่ผมว่าเขาคารวะ
อาจจะใช่นะ
Robot Jox
ใช่
และดูหน้าจอทุกอย่างคล้ายกันมีคนคุม
Green lasers installed in the shoulder turrets.
อืม ผมว่าใช่แล้วล่ะเขาได้ inspire จากเรื่องนี้แหละ
สุดๆอ่ะ นี่หุ่นมันล้มใช่ป่ะฉากปีนอันเนี้ยเหมือนเปิด cockpit ในภาคแรกว่ะ
อ่า
แล้วกล้องค่อยๆซูมเอาออกมา เจอหุ่นตัวใหญ่อันนี้คือ prop จริงนะ
ครับ
อืม
อ๋อไงมีทับคนจริงด้วย
หนังอื่นๆอ่ะมันไม่ค่อยเสนอมุมเนี้ย
ใช่
ใช่
มุมที่คนขับไม่ได้รู้เรื่องว่าชาวบ้านเป็นยังไงอ่ะเออ
ว่าเกิดอะไรบ้าง ก็จากการวิเคราะห์เอานะเขาน่าจะได้ดูเรื่องนี้แหละ
ของเล่นมีเท่านี้เหรอพี่โจ
ใช่
เอาหมดแล้ว
ใช่ยังปล่อยมาแค่ตัวนั้นแหละแล้วก็ภาพชัดๆที่เป็นภาพโปรโมทจริงจังก็ยังไม่มาก่อนหนังมาเนี่ยก็จะมีตัวโปรโมทที่เป็นพลาสติก kit action figure 18 นิ้ว ก็น่าจะมาครบทุกตัว
ครับผม
ก็จบไปแล้วกับ Pacific Rim
Uprising
ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้เราด้วยนะ
ครับถ้าใครอยากพูดคุยอะไรนะครับเราเปิดให้คอมเมนต์ข้างล่างมาพิมพ์พูดคุยกันเลยว่าเฮ้ยพี่ผมว่าน่าจะได้ inspire จากเรื่องนี้มาว่ะหรืออย่างงู้นอย่างนี้มานั่งคุยกันสนุกสนุกแล้วกันนะครับ
แต่ถ้าข้อมูลอะไรผิดพลาดนี่ก็อย่าเพิ่งว่ากันเพราะว่ามันเพิ่งออกมาเองเนาะ
ใช่ส่วนใหญ่ trailer จะคาดเดางั้นแหละ
ใช่
ก็ไว้ดูของจริงกันในโรง
สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
ครับ ออกช้าสุดแล้วผมมา
ออกไม่ได้ด้วย
อ้าวเฮียออกไม่ได้ด้วยเต็มขับ Jaeger ดีวะรออะไรอ่ะ เปิดเพลงไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ วะอดเลย
ไปเถอะงั้นน่ะ
ไป น่าจะมี Neca 56 นิ้วบ้าง
56เลยเหรอ
แบบตัวแบบ1 ต่อ 2อะไรเงี้ย